สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ช่องสาวปอห้วยยางมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปขุดน้ำสร้างหรือว่าขุดบ่อเนาะ มาเฮ็ดเอามา เฮ็ดเป็นอันจะไปขุดไว้เป็นสร้างน้ำกินนะพี่น้อง จะไปขุดเป็นสร้างน้ำกิน ซึ่งสร้างน้ำใสเฮามีแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปขุดสร้างน้ำกินมื้อนี้เพราะว่าน้ำกินก็ เบิดแหละ ซึ่งฝนบ่ได้ตกเฮาก็บ่มีน้ำกินเลยเนาะซึ่งเฮาก็บ่ได้ซื้ออยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง มันมีน้ำบ่งออกบ่อเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปขุด ขุดเอาไว้กินเนาะ อุปกรณ์เราก็มี ซ้านแล้วก็จกเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง ทั้งขุ ทั้งขุทั้งเสียมทั้งจกอ้าว ไป ไปขุดน้ำสางเนาะไปเฮ็ดน้ำสางกิน ซึ่งน้ำสางไส้น้ำไส้เฮามันมีแล้วเนาะ แต่ต้องเฮาไปขุดน้ำสางกินที่นี่เพราะว่าน้ำกินเฮามันเบิดแล้ว คันซื้อก็บ่มีไผอันมาส่งให้ดอกอยู่ไร่อยู่นานาไกลเนาะ หลายคนก็คนเข้าเมื่อไว้บ้านเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เข้านอนบ้านเบิดแล้ว แล้วให้แล้วนะเพิ่นก็ เข้าไป นอนอยู่บ้านเนาะบัดนี้หลายคนค่ะบางคนเขาก็นอนไร่นอนนาเลย ซึ่งถ้ามีน้ำสางหรือเขาเจาะน้ำสาง เขาก็สินอนอยู่นาเนาะ ซึ่งเราไม่มี คันเจาะแบบน้ำสางอิ่วกะประมาณสี่พันบาทพี่น้อง โอ้โอ้ของยัง สี่พันบาท เจาะน้ำสางแบบเฮาหยวมเอาเองนะ ตอนนี้เขาก็มาฮอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิขอว่างก่อน <laughs> คุคุนี่เอามาตักน้ำตักน้ำเมื่อเลยเด้นี่ อยู่ใกล้กับน้ำใสเขาเนาะพี่น้อง เด้น้ำใสที่เขามาตัก มาตักเอาไปใส่แล้วทีนี้เขาก็สิ เจาะน้ำกินต่อซึ่งมันอยู่ข้างๆกัน เด้มองน้ำไหลออก <laughs> มองน้ำไหลออกเนาะทีนี้เขาก็สิขุด ไป มาขุดน้ำกันพี่น้อง เห็ดน้ำสางเฮาขุดน้ำกัน ใส่จกเฮาพี่น้องขุด ดินเหนียวเนาะ ดินดากมันเป็นดินดากเป็นดินเหนียว แต่หลายคนเพิ่นก็ นอนอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นก็มีน้ำสร้างเนาะ สร้างบาดาล แบบให้เขามาเจาะ
ไม่ใช่น้ำหมกบ่อฉันเฮ้ย อันนี้น้ำหมกบ่อ อันนั้นอีพ่อชะ
ตอนนี้เขาก็ขุดลงสำนีแล้วพี่น้อง น้ำก็ไหลออกมาแล้วพี่น้อง น้ำไหลออกมาเลย อันนี้เฮ็ดเป็นบ่อน้ำใสเนาะ แต่กี้บ่มีน้ำบ่มีน้ำสร้างบาดาลเนาะหาน้ำแบบนี้ละกิน ไปตักไกลไกลเจ็บเบิดบ่าเพื่อมาฮอดเฮือนเนาะพี่น้อง แต่กี้หาน้ำกินก็ลำบาก ปู้ไปหาตักสร้างเซโนสร้างสวรรค์ก็ว่าไป ไกลก็ดอเพื่อมาฮอดเฮือนเนาะ หาบก็หาบใส่อันคุอันนี้แหละพี่น้อง ไปบักไกลเนาะ มากินอยู่บ่กี่มื้อก็เบิด ตะกี้หาบใส่เป็นคุอันนี้คุดำของ เพื่อมาฮอดนี่เพื่อดเบิดนำทางเนาะ งามดีเนาะ น้ำก็ได้ ใส่จิงลิง ตกแรงจังหน่อยก็บ่มีแหละพี่น้อง สีเขียวชอุ่มให้เบิ่งว่าสิเนาะ จังหน่อยก็ตายเบิด แห้งแล้งแล้วนี่ ข้าวก็ เกี่ยวแล้วลายเจ้าเลยเนาะ เดี๋ยวก็แห้งก็แล้งแล้วฮู้เป็น โศกเป็นห่วยสิก็หาขวัด เขียดจังหน่อย หาขวัดเขียดขุดกระปงกระปูไปว่าซั่นเนาะพี่น้อง น้ำไหล หาขุดกระปอกกระปูไป จังหน่อยมันก็เศร้าไหลแหละเนี่ยพี่น้อง อันนี้แบบดินมันยังอันนั้นอยู่ จังหน่อยแห้งไปจังหน่อยก็มันก็ยาออกแล้วน้ำ แต่มันก็ยาออกบ่ เห็ดยังแว่น เห็ดยัง เพิ่นมาซอยขุด ขุดพอแต่ได้กินนะพี่น้องบ่ได้ขุดเลิกอิหยังมากมายดอกเนาะ
พอเลย
อืม ชะขึ้น แล้วก็ย่าเลย
สะนั่นได้
ลงไปชะออก
เอาน้ำไปถอลง
หืม
มาน้ำถอลง ถอลงอย่างสะ
ดินก็เจือนลงว่า คือดินคือเจือนลง
เอาน้ำถอลงก้อนเลย เป็นถอ
บ่ขุดมันเป็นอันนั้นน้อย ขุดให้มันเป็นจลุกเพื่อที่สิ ตัก น้ำขึ้นได้ง่ายเนาะ ให้มันค่อยทางเดียว ยายสิเอาน้ำล้าง สะขึ้น พอเนาะซ้ำ บัดแล้วมันก็ใส่ขึ้นมาเองมันพี่น้อง ขุดเฮาขุดพอแต่ได้กิน <laughs> นางโอบรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องบ่มีฝนแล้วแหละ ฝนบ่มีแล้ว ข้อยก็คือสิได้เข้าไปนอนบ้านล่ะพี่น้องบัดนี้ แล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ คือสิได้นอนนาแหละ ว่าสิไปหาซอยพี่น้อง พี่น้องยังบ่ทันแล้วเนาะ ไปหาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น ใส่เสื้อแขนยาว หนาวหนาว เสื้อกับบางๆดอกบ่ได้หนา ใส่พอทุเลา เดี๋ยวเราจะไปหาเอาไม้แป้นเนาะบัดนี้สิเอาไม้แป้นมา วางไว้มื้อนี้ มันเป็นดินดากเละ นี่เราก็สิ หาตักน้ำเมื่อก่อนบัดนี้ หาตักเอาน้ำเนาะเมื่อไว้ใช้ ป่ะบัดนี้พี่น้องเมื่อไรได้บัดนี้ได้ ตอนนี้สาวแมงปอก็สิหาบเอาน้ำเนาะหาบเอาน้ำเมื่อเลย โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาขุดน้ำสางเนาะขุดบ่อ <laughs> เพื่อที่จะไปเฮ็ดน้ำกินเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสาวแมงปอก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องมักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามและรับชมเนาะอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ว่าสิอัน ไปเกี่ยวข้าวซอยอัน ป้าเนาะซอยพี่น้อง คือเก่าหั้นแหละ อยู่ไร่อยู่นามันบ่มีสัญญาณแล้วเราก็บ่มีแบตเนาะแล้วก็ เราบ่มีแบตสำรองนำหั้นนะแบบว่าแบตโทรศัพท์เราเบิดเราสิได้สากเพราะว่าโทรศัพท์สาวปอกับแบตมันเสื่อมแรงเลย แบตมันเสื่อมแรงเลยใช้แป๊บเดียวหนึ่งเนาะ มันก็ แบตลงวาบๆทีนี้เราก็บ่มีแบตสำรองนำ โอเคพี่น้องไปละพี่น้องสบายดี